ขอเชิญชวนร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาพระราหู เสริมดวงเสริมบารมีแก้ปีชง ณ วัดกระชงคาราม หมู่ที่สี่ตำบลบ้านหลุม อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาพระราหู เสริมบุญเสริมบารมี เพื่อเป็นสิริมงคลแด่ครอบครัวและตัวท่านเอง และท่านที่ต้องการแก้ปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแก้บนกลางแจ้ง โดยเฉพาะท่านที่เกิดปีมะแม ปีฉลู ปีจอและปีมะโรง หรือท่านใดไม่ได้เกิดปีชง มีความประสงค์จะเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในครั้งนี้ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ แด่ตัวท่านเองและครอบครัวก็สามารถทำได้ โดยมีเกจิอาจารย์เริ่มพิธีบูชานพเคราะห์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่งปรกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อจงวัดสังฆาราม หลวงพ่อรามวัดวังเงิน หลวงพ่อสุดาวัดบ้านนา หลวงพ่อสำราญวัดราชพฤกษ์ หลวงพ่อสุนทรวัดกระชงคาราม พระครูบาภูไทยวัดเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อย่าลืม อย่าลืม ร่วมทำบุญปีใหม่ ร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาพระราหู เสริมบารมี เสริมสิริมงคล แก้ปีชง ทั้งปีมะแม่ ฉลู จอ และมะโรง ณ วัดกระชงคาราม หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านหลุม อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อเป็นสิริมงคล แด่ครอบครัวและตัวท่านเอง ให้โชคดีปีใหม่ หมดทุกข์หมดภัย โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ